หัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญมากๆก็คือวันที่มีความรู้สึกว่าตัวเองถอดใจละจากดนตรีมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ต้องไปบริดจ์สัญญาทิ้งกับบริษัทหนึ่งเราก็มีความรู้สึกว่าเราคงไม่มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นกับการใช้ความคิดความอ่านของตัวเราทำเพลงแล้วออกไปนำเสนอเอา master โยนใส่ลิ้นชักแล้วคิดว่าไม่เอาละเลิก เพลงโฮมร้องมานมนานร้องจนไม่รู้จะร้องกี่เที่ยวก็ยังไม่เห็นภาพชัดเท่าวันที่คุณแม่เสียพอคนคนหนึ่งที่พิเศษสำหรับชีวิตเราไม่อยู่ บ้านหลังนั้นมันไม่มีอะไรเลยมันไม่มีแรงโน้มถ่วงไม่มีจุดยึดเหนี่ยวอะไรอีกแล้ว ธีร์ ไชยเดชนะครับ ช่วงนี้ค่อนข้างว่างครับเราอาจจะเพิ่งเกษียณจากอายุราชการประมาณร่วมๆ2 ปีก็เลยว่างจริงๆก็ว่างมาก่อนหน้านั้นก็คือโควิดแล้วล่ะครับตอนนี้ก็จะอยู่กับดนตรีสักเพียงอย่างเดียว ซึ่งก็ไม่ได้มีมากมายนัก นะครับก็ใช้เวลาพักผ่อนกับการเขียนงานซะเป็นส่วนใหญ่ ก็งงเหมือนกันเนาะว่าทำไมตัวพี่โอเองถึงมาสนใจเรื่องดนตรีอาจจะเป็นเราเห็น Guitar แขวนอยู่ที่บ้าน นะครับแล้วก็ไม่มีคนเล่นเพราะว่าพี่ชาย2 คนไปอยู่ต่างประเทศนะครับคุณลุงแกซื้อไว้แล้วก็แขวนไว้อย่างนั้นมีวันหนึ่งก็ไปหยิบมา เล่นนู่นนี่นั่นแล้วก็ สนุกดีนะครับแล้วก็ไปหัดเรียนจากหนังสือ magazine ต่างๆในยุคนั้นนะครับหาได้บ้างไม่ได้บ้าง งูงูปลาปลาไปเรื่อยตรงนั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่ชอบนะครับแล้วก็ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆเริ่มจากการชอบฟังเพลง นะครับแล้วก็การได้คำแนะนำจากพี่ๆว่า ทำไมไม่ชอบแบบนี้ล่ะทำไมไม่ลองฟังแบบนั้นล่ะก็เลยกลายเป็นคนที่ฟังเพลง ประหลาดกว่าเพื่อนๆในยุคนั้นแต่มัน ก็ชอบแบบนั้นนะครับชอบที่จะอยู่กับ Guitar ที่เล่นเพลงแบบนั้นเคยเล่นอยู่กับเพื่อน 3-4 คนในที่สุดก็ต้องเลิกเพราะเราเริ่มชอบไม่เหมือนกับเขาเริ่มเป็นเรื่องเป็นราวก็สมัยปี 77 78 นะครับตอนนั้นบังเอิญได้มีโอกาสไปเล่นในร้าน เล็กๆที่เขาพร้อมจะสนับสนุนให้เราเป็นตัวของตัวเองได้เข้าไปในร้านนั้นวันเกิดเพื่อนแล้วเพื่อนให้เราช่วยขึ้นไปเล่นให้ฟังหน่อย ก็เห็น Guitar ของผู้จัดการร้านเขาวางอยู่นะครับก็เลยไปขอเขาเล่นปรากฏว่าเราไปเล่นเพลงที่เขาไม่เคยคิดว่าจะมีคนเล่น ไม่ใช่ว่าเก่งนะครับอย่าเข้าใจว่าอย่างนั้นมันเป็นเพลงที่มีคนเล่นเพลงแบบนี้ด้วยเหรอเพราะเขาชอบแบบนั้นนะครับเขาเป็นคนมาเล มากันจากมาเลเซียนะครับเพื่อที่จะมาเล่นในเมืองไทยสมัยก่อนเขาชื่อวง อะไร Blue Favorite Hunter นะครับเป็นวงที่ชอบเล่นเพลงพวกโฟล์กร็อกพวก Crosby Stills Nash and Young พวก Neil Young พวกหลายๆหลายๆคนในยุคนั้นพอเราไปเล่นปุ๊บเขาก็แปลกใจเขาก็ชวนเล่นที่ร้าน นั่นเป็นจุดเริ่มต้น เป็นธรรมดาของเด็กๆทั่วๆไปนะครับรู้สึกว่าเอ๊ะจะมีวันหนึ่งไหมที่เราจะได้ยินเสียงเราออกมาจากทางวิทยุนะครับมันคงเท่มันคงแปลกมันคงดีนะนู่นนี่นั่นแต่ว่ามันก็ไกลเกินกว่าที่ตัวผมจะเอื้อมก็แค่คิดว่า ฉันเป็นตัวเองแบบนี้ก็โอเคแล้วนะครับแต่ก็ได้มีโอกาสเริ่มต้นกับการเชื้อชวนของหลายๆคนแล้วก็ได้มีโอกาสเข้าไปเซ็นสัญญาโดยผลงานที่ตัวเราเองเขียนไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ถึงขนาดว่าไปจนถึงจุดที่สามารถจะ publish ออกมาเป็นงานได้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นมีการ อยากจะบิดให้เราเป็นอย่างนี้ขอให้เราเป็นอย่างนั้นนะครับบังเอิญตัวเองอาจจะมีความรู้สึกว่าเราไม่พร้อม ที่จะไปเป็นบางอย่างที่เราไม่ค่อยมั่นใจ งานเราไม่ใช่งานป๊อปอะครับในลักษณะของการเขียนเพลงหรือการที่เราจะทำเพลงออกมาเราอาจจะไป base จากสิ่งที่ตัวเองชอบฟังซะมากกว่าพอเอามา apply กลายเป็นงานของตัวเองแล้วมันก็เรียกง่ายๆว่ามันดูไม่ popular นะครับมันก็เลยพอสักพักหนึ่งก็ ต้อง โละสัญญาทิ้งกันไปก็สองสามค่ายได้มั้งครับ
ให้เธอ ให้เธอ
มันมาจากการฟังเพลงเยอะมากกว่าแต่คำว่าเยอะเนี่ยมันเป็น scope ที่เราตีกรอบเอาไว้ให้ตัวเราเองเยอะนี่ไม่ได้หมายถึง variety นะครับเราอาจจะฟังอย่างในยุคนั้นไม่ว่าจะเป็นเจมส์เทเลอร์ดอนแมคลีน นีลยังครอสบี้นู่นนี่นั่นก็ชอบฟังคือชอบทั้งนั้นที่รู้ว่า เพื่อนๆไม่ชอบแต่เราก็ชอบทั้งนั้นที่รู้ว่าเพลงแบบนี้เอาไปเล่นที่อื่นยาก เอาไปเล่นที่ไหนก็ยากคนฟังก็น้อยแต่อาจจะเป็นความโชคดีมั้งครับที่ทำให้ตัวเองได้มีโอกาสยอมรับว่าไอ้นี่มันแปลกเขาก็เลยพร้อมที่จะรับให้เราไปเล่นด้วยมีเยอะครับมีเยอะครับพี่โอยกตัวอย่างว่า มีคนขอเพลง Cat Stevens แบบ เล่น Cat Stevens ให้ฟังแต่ใจของคนขอเนี่ยเขาคิดอยู่อย่างเดียวคือ Morning Has Broken เพราะมันเป็นเพลงดังแต่พี่โอไปเล่น Father and Son พี่โอไปเล่น The Wind ซึ่งมันเหมือนแบบเพลงที่มันอยู่ในซอกในหลืบของอัลบั้มก็ไม่ได้ไปกวนเขานะแต่เราชอบจริงๆเราชอบอย่าง Moon Shadow เราชอบแบบอย่างนี้อย่างนั้นแล้วเขาก็บอกไหนไม่เห็นเล่น Cat Stevens ผมบอกเมื่อกี้ผมเล่นไปตั้ง 2-3 เพลงแล้วไงครับบอกอ้าวเขาคิดว่าจะร้อง Morning Has Broken อะไรเงี้ย James Taylor เขาก็นึกว่าเราจะเล่น Handyman ใช่ไหมแต่มันมีเพลงอีกเยอะเลยเงี้ย Steam Roller Blues นะครับ Mill Worker นู่นนี่นั่นที่มันพี่โอชอบความคิดความอ่านในการเขียนของเขาพี่โออาจจะได้รับการชี้นำจากพี่ๆให้รู้จักฟังเพลงที่เนื้อหาให้รู้จักมองเข้าไปในลึกๆว่าเขานำเสนออะไรนะครับไม่ใช่แค่เพียงแต่ว่าเอ้ยอันนี้มันป๊อปนะแล้วเราก็เล่นป๊อปแล้วเราก็เล่น พี่โอเล่นดนตรีอยู่พักหนึ่งที่เอสเสร็จแล้วก็ตัดสินใจไปเรียนต่อตอนนั้นที่ไปเรียนต่อเนี่ยมีความรู้สึกก้ำกึ่งแล้วว่าจะเลิกเล่นดนตรีไหมนะครับเพราะเราจะต้องทิ้งไปนะแล้วไอสถานที่ที่เราไปอยู่เนี่ยมันก็ไม่เอื้ออำนวยกับการที่เราจะเล่นดนตรีหรือฟังเพลงด้วยประการทั้งปวงเพราะพี่โอไปอยู่ที่อินเดีย อินเดียก็แทบไม่มีเพลงให้ฟังไม่มีซอสต่างๆไม่มีแผ่นเสียงหรืออะไรต่ออะไรที่เราจะไปซื้อหานะครับต้องแบกจากบ้านเราไปอะไรอย่างเงี้ยพอได้กลับมาที่เมืองไทยปุ๊บก็แวะกลับไปเยี่ยมที่ร้านเดิมเขาก็บอกเอ้ามาเล่นดิก็เลยกลับไปเริ่มต้นกลับมาเล่นดนตรีอยู่สักระยะหนึ่งครับจนมาสอบเข้าที่บริษัทวิทยุการบินได้ตั้งแต่นั้นมาก็เลยมีงานสองอย่างให้ทำ มาตลอดหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญมากๆก็คือวันที่มีความรู้สึกว่าตัวเองถอดใจละจากดนตรีมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราต้องไปบริดจ์สัญญาทิ้งกับบริษัทหนึ่งนะครับ เราก็มีความรู้สึกว่าเราคงไม่มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นกับการใช้ความคิดความอ่านของตัวเราทำเพลงแล้วออกไปนำเสนอนะครับ ก็เอา master โยนใส่ลิ้นชักแล้วคิดว่า ไม่เอาละเลิกก็ทำงานอย่างเดียว ปรากฏว่าไปเจอพรายปฐมพร พรายเขาก็เลยมาบอกว่าพี่โอเคยสนิทกับเอื้องไม่ใช่เหรอครับเอื้องเนี่ยเขามาเปิด Bakery Music กับสุกี้บอยสมเกียรติพี่โอมี master ทิ้งไว้ไม่ใช่เหรอครับทำไมไม่ลองไปนำเสนอเพราะเขาเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่น่าจะยอมรับสิ่งเหล่านี้ ได้ง่ายกว่าที่อื่นๆอันนี้พอไปทิ้งมาให้สุกี้ฟังประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ได้มีโอกาสมานั่งคุยกันสุกี้ก็ถามตรงนะครับบอกว่าพี่โอต้องการอะไรเราก็ตอบกับเขาตรงๆว่าไม่ได้ต้องการก็แค่ต้องการอยากที่จะให้งานอันเนี้ยได้ถูกนำเสนอออกไปโดยมีข้อแม้อย่างหนึ่งว่า Bakery Music ไม่ต้องทุ่มอะไรเพื่อที่จะให้ไอ้ตรงเนี้ย ไปสู่คนฟังเขาบอกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งสุกี้ครับเขาบอกว่าอาจจะเป็นเพราะไอ้นี่มันกล้าดีไม่มีใครทำเขาเห็นว่าอ๋อไอ้นี่มันประหลาดด้วยไอ้นี่มันเล่น Guitar แนวคิดแนวทำ มันทำเหมือนอย่างที่ไม่ได้คาดหวังอะว่าทำแล้วจะกอบโกยอะพอสุกี้เขาลองฟังดูเขาก็สนใจมานั่งคุยกันตรงนั้นก็เป็นประตูแรกที่เปิดมาจนถึงทุกวันเนี่ยครับ
ดอกไม้ประตูแจกันดินทรายต้นไม้งาม
ตอนนั้นเข้าไปอยู่ใน Bakery Music แล้วนะครับแล้วก็แน่นอนละเราเป็นหนึ่งในศิลปินร่วมกันกับพวกเขาหลายๆคน ก็ได้มีการแลกเปลี่ยน เพลงเอามาทำนี่ทำนู่นทำนี่อะไรกันนะครับแล้วก็เป็นบอยที่เขาอยากที่จะให้พี่โอลองเอามาทำเป็นเวอร์ชันของตัวเองดูพี่โอก็พยายามที่ จะมอง home ที่มันดู homey จริงๆยกตัวอย่างนิดนึงเพลง Home ร้องมานมนานร้องจนไม่รู้จะร้องกี่เที่ยว ก็ยังไม่เห็นภาพชัดเท่าวันที่คุณแม่เสีย คุณแม่เสียทำให้ผมเรียนรู้เลยว่า พอคนคนหนึ่งที่พิเศษสำหรับชีวิตเราไม่อยู่ บ้านหลังนั้นมันไม่มีอะไรเลยพ่อไปแล้วแม่ไปแล้วเหลือพี่น้องอยู่4คนพี่น้องก็แยกย้ายกันไป ใช่ไหมคนนู้นก็ไปอยู่บ้านเขาคนนี้ก็ไปอยู่บ้านเขา มันไม่มีแรงโน้มถ่วงไม่มีจุดยึดเหนี่ยวอะไรอีกแล้วลักษณะเพลงที่เล่นอะคูสติก Guitar เป็นเชิงที่เรียกว่า moderate นะครับเป็นเชิงดนตรีคอยอุ้มการเล่าเรื่องลักษณะเหมือนเวลาเราฟังเพลงวินเซนต์เหมือนกับดนตรีเนี่ยคอยอุ้มเขากำลังเล่าเรื่องให้ฟังนั่นก็เลยเป็นบ่อเกิดของเพลงโฮม <laughs> คือพูดกันเป็นแบบนั้นไปแล้วก็มีนะครับยอมรับไปโดยปริยายอะครับว่า ไปไหนก็ควรจะต้องเล่นไม่เล่นไม่ได้เพราะว่าเราก็เข้าใจว่าเขามาฟังเพลงนี้บางทีเราก็พยายามฟังพยายามฟังแล้วก็ทำความเข้าใจกับศิลปินอื่นๆด้วยเนาะว่า เขาจำเป็นต้องเล่นเพลงเก่าๆอย่างที่เขาเคยเขียนไว้เมื่อตอนนู้นไหมหรือเพลงของคนนั้นที่เขาเอามาทำแล้วโด่งดังเขาบอกเขาต้องเล่นตลอด คือเป็นใครเขาก็ต้องเล่นตลอดเพราะนั้นเราก็คงไม่แปลกอะที่เราจะต้องเล่นเพลงโฮมเปรียบเสมือนเพลงชาติของเราไปละ สำหรับตัวเองพี่โอมองว่า ความเหมาะของตัวเราเองกับเพลงนั้นก่อน นะครับแล้วสอง การที่เราจะเอามา rearrange มานำเสนอเราจะต้องไม่ไปทำลาย original version นะครับแค่มีความรู้สึกเราต้องเคารพใน original ของเขาไว้ก่อนถ้าเราทำแล้วมันจะแย่ อย่าทำเลยดีกว่านะครับแล้วเราต้องคิดให้ดีๆว่าถ้าเราเอามา blend กับตัวเราแล้วเนี่ยมันออกไปได้อย่างที่เราต้องการหรือเปล่าหลายๆหลายๆครั้งเวลาเผื่อทำงานร่วมกันกับคนอื่นกับเพลงของคนอื่นเหมือนกันพี่โอก็จะพยายามที่จะเอาตัวเองเข้าไปใส่ให้เกิดองค์รวมที่เหมาะสมระหว่างตัวเรากับเขา จากเพลง Can't Find My Way Home ของ Steve Winwood ครับ
Come down off your throne and leave your body.
มันเริ่มมาจากเราแกะเพลงของเขาในคีย์ดีแล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเสียงคีย์ดีเสียง Guitar มันไม่ต่ำแบบนี้นี่หว่า main note มันอยู่ที่สายสี่เอ้ยทำไมเสียงมัน low bass มันต่ำมากก็เลยถึงเข้าใจว่าอ๋อเขา lower E ลงไปใช่ไหมอ๋อมันถ้ามันทำอย่างนี้ได้มันก็ต้องทำสายอื่นได้ด้วยใช่ไหมก็พยายามศึกษาพยายามฟังให้มากขึ้นนู่นนี่นั่นแล้วก็มาเจอในกลุ่มของ CSNY Crosby, Stills, Nash and Young ที่เขามีการทำ Open Tuning ค่อนข้างเยอะมันเริ่มสนุกเราละเราเริ่มสนุกกับมันเริ่มมีความรู้สึกว่ามัน overall เสียงที่เราเล่นกับอะคูสติก Guitar ตัวเดียวมันดูแบบมันดูกว้างขึ้นตอนนั้นมันจะประกอบด้วย2อย่างครับประกอบด้วย Standard Tuning ที่เราเล่นอยู่แล้วกับบางเพลงที่เราก่อนเล่นเราก็มา retune มันนะครับแล้วก็เล่นเสร็จแล้วเพลงสองเพลงเราก็กลับมาสู่ Standard นะครับก่อนที่เราจะเดินมาเรื่อยๆจนมันกลายมาเป็น Open Tuning เป็นหลัก Capo เป็นสิ่งสำคัญในการเล่น Open String Tuning นะครับเพื่อจะต้องมีการเปลี่ยนคีย์ให้เหมาะสมกับสิ่งที่เราต้องการจะนำเสนออันนี้การ Open String Tuning เนี่ยโดยยุคแรกๆที่เราเล่นเนี่ย มันจะเปรียบเสมือนการที่เราเล่นคีย์ไหนคีย์นั้นสมมุติตั้งเป็น D เราก็จะเล่นเพลงที่มันเป็นคีย์ D เราต้องการสูงขึ้นเราก็จะใส่ capo ไป ใช่ไหมฮะพอตอนหลังๆพี่ไปเรียนรู้บางอย่างว่าถ้าเกิดมีการตั้งอีกชนิดหนึ่ง เราสามารถเล่นเพลงได้หลายรูปแบบเป็นการตั้ง Open String D นะครับโดยสามารถเล่นเป็นคีย์ D ได้ เล่นเป็นคีย์ G ได้ เล่นคีย์ A ได้ เล่นเป็น minor ทั้ง D ทั้ง E ได้หลายอย่างเลยใน pattern เดียวกันยังไม่รวมถึงเราจะเปลี่ยนคีย์ด้วย capo อีกนะครับ พี่โอดีใจนั่นตรงกับเป้าหมายที่ตัวเองเขียนนะครับก็บางทีเราเขียนอะพี่โอหลายๆเพลงพี่โอจะอิงกับความคิดอ่านของตัวเองในบางเรื่องเอาไปผนวกกับสมัยตัวเองเป็นเด็กๆผนวกกับตอนนั้นเรา เคยสูญเสียใครไปนะครับแล้วเราก็เอามาผนวกว่าโอเคอ๋อนี่มันเรื่องธรรมดาแล้วก็มันก็เป็นธรรมดาจริงๆอะว่าคนก่อนหน้าเรานี่เขา ก็เจ็บปวดแบบเรามาเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่น แล้วทำไมเราถึงจะกลายเป็นคนหนึ่งที่ทนไม่ได้ทั้งนั้นที่คนเหล่านั้นเขาเคยทนได้กันมาตั้งเยอะแยะอะไรอย่างเนี้ยนะครับแล้วก็พยายามที่จะชี้แนะถึงการอดทนแล้วก็อย่าสิ้นหวังในวันพรุ่งนี้ในวันต่อๆไปอะไรอย่างเนี้ยนะครับ แล้วก็พยายามเขียนเพลงให้อยู่ ในมุมของแง่คิดบางอย่างหลายครั้งสิครับที่สำนักสงฆ์บ้างสำนัก พุทธศาสนาหรือนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ติดต่อเข้ามาเพื่อที่จะขอเพลงไปเปิดตอนบรรยายธรรม นะครับก็ดีใจก็ขอบคุณ
ก็ไม่ใช่เท่านั้นที่มี
ย้อนกลับไปนมนานแล้วครับที่ผมเคยทำ Bakery Love 3 อันนั้นมันเป็นการที่ผมเอาเพลงของบอยกลุ่มหนึ่งมาทำนะครับแล้วก็อีกหลายๆเพลงก็ cover ของศิลปินคนอื่นๆด้วยมีความคิดอ่านที่จะเอาเพลงของบอยมา cover ในลักษณะแบบนั้นมานมนานอย่างน้อยประมาณ 4-5 ปีที่แล้วแต่ก็คลาดเคลื่อนมาด้วยสาเหตุหลายๆอย่างก็ไม่ได้ทำ ทีนี้พอจะเริ่มทำขึ้นมาเมื่อมีโอกาสก็เลยมานั่งคุยกับบอยบอยก็บอกพี่โอเคยทำโชว์ของพี่โอที่พี่โอมีวิธีการนำเสนอนู่นนี่นั่นมันทำให้คนสามารถรู้และเข้าใจว่าในแต่ละเพลงเนี่ยมันรู้สึกอะไรเราสามารถเอาเพลงแต่ละเพลงเนี่ยมาผูกเรื่องราวถึงความสุขความทุกข์ความสำเร็จ ความล้มเหลวในชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่มันสามารถเอามาผูกเป็นเรื่องเพราะฉะนั้นมันสามารถทำงานชิ้นนี้ขึ้นมา ให้เดินไปจนถึงเรามีคอนเสิร์ตมีโชว์ขึ้นมาเพื่อที่แสดงให้เห็นว่าเพลงแต่ละเพลงมันสามารถผูกเรื่องกันได้แบบไหน ให้อรรถรสในการฟังเพลงให้เราเกิดความรู้สึกว่านี่คือการฟังเพลงอีกชนิดหนึ่งที่เราได้ดู ได้ดูเรื่องราวพร้อมๆกันไปด้วยบอยเป็นคนบอกว่า The Other Side of the Door เนี่ยหมายความว่าเขาเขียนเพลงมาไว้เยอะแยะเลยมันเหมือนกับเขาก็มีห้องห้องหนึ่งที่มันเป็นภาพและสีที่บอยเขาเขียนเขาเป็นอยู่ใช่ไหมแต่พอได้รับการนำเสนออีกลักษณะหนึ่งเหมือนอย่างที่เอาตัวตัวเองเข้าไปบวกอยู่ด้วยก็เลยกลายเป็นเพลงของบอยเนี่ยสามารถ กระโดดเข้ามาอยู่อีกมุมหนึ่งได้ด้วยอีกสีหนึ่งด้วยอีกลักษณะหนึ่งของการนำเสนอก็เลยกลายเป็น The Other Side of the Door นะครับ
ก็ไม่ใช่เท่านั้น
ขอเชิญนะครับวันที่ 21 ตุลาคมนี้ He Sings บอยโกสิยพงษ์ The Other Side of the Door นะครับที่สยามพิฆเนศชั้น 7 สยามสแควร์วัน ผมเชื่อว่ามันสนุกเพราะเท่าที่เราเตรียมการมานี่มันมีแต่หัวเราะตลอดเลยเพราะฉะนั้นในงานในโชว์นี้ผมเชื่อว่าเราจะมาคุยกันเราจะมา หัวเราะกันแต่ ต้องมีร้องไห้คอยดูดิเชิญชวนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่เล่นอะคูสติก Guitar ดีกว่าเพราะว่าตัวเองเล่นอะคูสติก Guitar มันอยู่กับเราได้ครับมันทำให้เรา เย็นลงได้มันทำให้เราอยู่นิ่งลงได้ไม่ว่าจะด้วยเรื่องสภาพแวดล้อมยังไงก็เราเครียดจากนู่นจากนี่มันก็ทำให้เราอยู่กับตัวเองได้ มันกล่อมเกลาตัวเราได้เราปลอบใจเพื่อนเราได้เราทำให้คนนู้นคนนี้มีความสุขได้กับดนตรีที่เราจะเล่นออกไปมันสามารถสร้าง วิธีคิดให้กับตัวเราได้เราสามารถหยิบกระดาษขึ้นมาแล้วมานั่งขีดเขียนดูซิว่าเราสามารถสร้างงานอะไรกับมันได้สร้างความเป็นตัวของตัวเองได้นะครับมันมีอะไรให้ไปอีกเยอะแยะเลยเกี่ยวกับอะคูสติก Guitar แค่ตัวเดียว
ตากฝน เธอก็ยังเป็นร่มที่กางไว้ ใจเปียกฝน
The Guitar Mag Music Inspiration Magazine ครับ
เธอก็คอยเป็นคนที่เข้าใจ